สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูปุ๊ในรายวิชาภาษาไทยกันค่ะ วันนี้คุณครูปุ๊จะมาสอนในบทที่2ในวรรณคดีเรื่องกระเช้าของนางสีดาค่ะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติความเป็นมาก่อนนะคะ ประวัติความเป็นมาของกระเช้าสีดา ประวัติความเป็นมา ผู้แต่งคือพระสารประเสริฐหรือตรีนาคประทีป คำประพันธ์จะใช้คำประพันธ์เป็นบทร้อยแก้ว สังเขปเรื่อง จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องภูตพราย ตำนานการเกิดกระเช้าสีดาและข้อคิดของการเป็นผู้มีคุณธรรม นักเรียนพร้อมที่จะรับชมเรื่องกระเช้าสีดากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
เรามาฟังเรื่องกระเช้าของนางสีดากันบ้างนะคะ
ฟังกันเบื่อหรือยังล่ะเด็กๆ
ยังค่ะคุณตา แล้วคุณตามีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกหรอคะ
มีสิอยากจะฟังกันหรือยังล่ะ
ว่าแต่คุณตาจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังครับ
แล้วกล้าวกับแก้วรู้จักกระเช้าสีดาไหม
กล้าวไม่เคยได้ยินมาก่อน มันคืออะไรเหรอครับ
แก้วก็เหมือนกันค่ะ
แล้วพรายไม้กับพรายน้ำล่ะหลานรู้จักหรือเปล่า
เด็กทั้งสองส่ายหน้าด้วยความไม่รู้
มาตาจะเล่าให้ฟัง พรายไม้กับพรายน้ำเป็นภูตจำพวกหนึ่งภูตนั้นคือมนุษย์ไม่ใช่คนหรือสัตว์ไม่มีใครเห็นตัวแต่อาจสำแดงให้เราเห็นตัวเป็นรูปคนได้ ภูตที่เป็นพรายไม้หรือพรายน้ำกล่าวกันว่ามีตัวเล็กจิ๋วสวยงามสามารถสำแดงให้เห็นตัวเป็นรูปคนหรือรูปอะไรได้ต่างๆทั้งให้ดีหรือให้ร้ายแก่มนุษย์ได้ด้วย มีนิสัยชอบเล่นสนุกประชุมร้องรำทำเพลงกัน พรายไม้เป็นเพศชายอยู่ตามต้นไม้ในป่า พรายน้ำเป็นเพศหญิงและเป็นชาวน้ำ ทั้งพรายไม้และพรายน้ำชอบคนดี ถ้าใครทำดีเป็นต้นว่ามีใจเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัวก็มาปรากฏให้เห็นรูปอันน่ารัก สนทนาปราศัยเป็นที่สนิทสนม เป็นยังไงบ้าง พอรู้จักพรายไม้กับพรายน้ำบ้างแล้วสินะ
แล้วแก้วจะเห็นตัวของพวกเขาไหม
อาจเห็นถ้าแก้วทำตัวดีๆเหมือนเด็กหญิงขันทองนพกุล
เขาเป็นใครเหรอครับ
มาตาจะเล่าให้ฟัง วันหนึ่งหนูน้อยขันทองนพกุลนึกว่าพวกพรายไม้จะพากันมาเล่น ขันทองเคยได้ยินว่าพวกเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ตามไม่มีใครเห็นพรายไม้ได้เลยแต่ขันทองคิดว่าถ้าตนเป็นเด็กดีมีวัฒนธรรมตามแม่สอนคงเห็นพรายไม้ได้สักคราวหนึ่ง แม่สอนขันทองอยู่เสมอให้เป็นคนอารีต่อเพื่อนรู้จักเกรงใจผู้อื่นเช่นไม่หยิบฉวยสิ่งของของคนอื่นก่อนที่เจ้าของจะอนุญาตประพฤติตัวเป็นคนสุภาพอยากได้อะไรเมื่อเขาให้ก็ไม่โลภมาก ขันทองทำตามแม่สอนจนชินเป็นนิสัยเป็นที่รักสุดสวาทของแม่ เวลาค่ำเดือนหงายถิ่นของพรายไม้สว่างกระจ่างแจ้งพวกพรายไม้ได้มาประชุมกันครั้นได้เวลาเล่นสนุกนางพรายน้ำแจกกระเช้าแก่พวกพรายไม้ตัวละใบพรายไม้ตัวสุดท้ายได้กระเช้าแล้วพูดแนะขึ้นว่าควรเล่นเก็บของใส่กระเช้าแข่งกันทุกรายตกลงว่าเป็นกีฬาที่แสดงความว่องไวอันสนุก ลงท้ายผู้ชนะได้รางวัลคือจับคู่เต้นรำกับนางพรายน้ำเจ้าของกระเช้าผู้สวยสด ขันทองออกจากบ้านเดินพลางดูพลางว่าจะเห็นพลายไม้บ้างหรือไม่เห็นแต่กระเช้าเล็กๆกลิ้งเกลื่อนอยู่กระเช้าเหล่านั้นพวกพรายไม้ที่เล่นวิ่งเก็บของเลิกแล้วทิ้งไว้กระจัดกระจายขันทองรู้สึกแปลกใจว่าใครเอากระเช้านิดๆเหล่านี้มาจากไหน และชอบใจที่เป็นใบเล็กๆน่าเอ็นดูมาก ขณะนั้นเป็นเวลาที่เลิกการรื่นเริงแล้วพวกพรายไม้พากันกลับส่วนพรายน้ำผู้เรียบร้อยยังกำลังเดินไปเก็บกระเช้าเพื่อมิให้รกที่ขันทองยิ่งประหลาดใจมากที่เห็นกระเช้าลอยขึ้นเองทีละใบแล้วลอยไปรวมกองอยู่แห่งหนึ่งมีอาการเหมือนคนเก็บขึ้นแต่ไม่เห็นตัวคนเห็นแต่กระเช้ายกตัวเองขึ้นความจริงนางพรายน้ำก็เดินไปเก็บตามธรรมดาหากแต่ไม่มีใครเห็นตัวได้คงเห็นแต่กระเช้า ขันทองคะเนว่าคงมีอะไรที่มายกกระเช้าขึ้นเป็นแน่ และอันนั้นคงเป็นพรายไม้ที่ตนแลไม่เห็น นิสัยของขันทองชอบช่วยผู้อื่น จึงเดินไปช่วยเก็บกระเช้าตามดิน แล้วนำไปรวมที่กองจนหมด และนั่งดูอยู่ ให้นึกอยากไปเล่นบ้าง แต่ก็ไม่กล้าหยิบฉวย กลัวเจ้าของจะว่าเอา นางพรายน้ำชอบใจความอารีและความสุจริตของขันทอง ขณะนั้นขันทองรู้สึกเหมือนมีมือน้อยๆเอาอะไรมาป้ายที่ตาเย็นๆ แล้วก็แลเห็นตัวนางพรายน้ำสูงสัก50 เซน ขนาดเท่าตุ๊กตายืนยิ้มแฉ่งอยู่ตรงหน้า รูปร่างสะสวย หน้าตาหมดจด แต่งตัวเหมือนกับขันทองทุกอย่าง
สวัสดี ฉันเห็นจะเป็นคนดีนะ จึงแลเห็นท่านได้ แม่ฉันอ่านหนังสือพบเรื่องพรายไม้ เล่าให้ฉันฟัง ฉันก็นึกอยากเห็นตัวเหลือเกิน เขาว่าต้องเป็นคนดี จึงจะเห็นพรายไม้ได้ นี่ฉันเห็นท่านแล้ว ฉันก็เป็นคนดีนะ หนูเป็นคนดีทีเดียว มีน้ำใจอารีดีมาก และสุจริตด้วย ฉันชอบความอารีและความสุจริตของหนู จึงทำให้หนูเห็นตัวฉัน ฉันไม่ใช่พรายไม้ พรายไม้เขาเป็นผู้ชาย ฉันเป็นพรายน้ำ เมื่อหนูเห็นฉันได้ ก็แลเห็นพรายไม้ทั้งหลายได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้พรายไม้กลับไปหมดแล้ว เหลือแต่ฉันเก็บกระเช้าอยู่ กระเช้านี้น่ารักจริงๆ ท่านทำด้วยอะไร ฉันไม่ได้ทำมันดอก มันเป็นผลออกจากไม้เถาชนิดหนึ่ง ผลนั้นเมื่อแก่ ตอนบนแยกเป็น6กลีบ แล้วก้านผลก็แตกกระจายออกเป็นสาแหรกหิ้วกลีบเหล่านั้น ดูรูปเป็นกระเช้าทีเดียว เดิมก็เป็นกระเช้า มีเรื่องว่า เมื่อก่อนนานมาแล้ว นางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไป กระเช้าของนางสีดาหลุดลงมากลางป่า กระเช้านั้นเป็นของวิเศษ เทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสีย จึงช่วยให้ออกราก งอกเป็นเถา แล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงบัดนี้ เป็นที่ระลึกถึงนางสีดา ขอฉันไปเล่นบ้างได้ไหม ได้สิที่รัก เชิญหยิบไปตามความพอใจ
ขันทองอยากได้มากๆแต่เกรงใจเขา และดูตาพลาง แล้วหยิบมาเพียงใบเดียว นางพรายน้ำรู้ทียิ่งรู้สึกเอ็นดูขันทองมากขึ้น หยิบส่งให้จนเต็มทั้งสองมือน้อยๆของขันทอง
ขันทอง หนูเป็นคนดีมาก มีความอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีใจสุจริต ไม่เอาสิ่งของก่อนเจ้าของให้ ทั้งไม่โลภมาก หนูดีพร้อมทุกอย่าง ต่อไปนี้ เมื่อถึงวันดีคืนดี เดือนหงายพระจันทร์เพ็ญเช่นนี้ หนูมาที่นี่อีกสิ ฉันจะทำให้หนูได้เห็นพวกพรายไม้มาประชุมกันเล่นรื่นเริง
ทันใดนั้นขันทองรู้สึกว่านางพรายน้ำยกมือมาเช็ดตาของตนแล้วก็แลไม่เห็นนางพรายน้ำอีกต่อไปและกองกระเช้าก็หายวับไปด้วย ขันทองหิ้วกระเช้าเต็มสองมือกลับบ้านเล่าเรื่องให้แม่ฟังแม่ดีใจที่ลูกเป็นคนพิเศษได้เห็นนางพรายน้ำแล้วขอดูกระเช้า
ผลไม้นี้แม่เคยเห็น นางพรายน้ำนั้นรู้เรื่องดีว่าเดิมเป็นกระเช้าของนางสีดา เราก็เรียกว่ากระเช้าสีดานั่นแหละดี
แม่ขันทองก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟังแต่นั้นมาผลของเถาไม้ชนิดนี้จึงเรียกกันว่ากระเช้าสีดา สนุกไหมล่ะเด็กๆ
สนุกมากเลยค่ะคุณตา
แล้วทศกัณฐ์กับนางสีดาเนี่ยเป็นใครกันครับ ทำไมนางสีดาต้องถูกทศกัณฐ์อุ้มเหาะไปด้วย นางเดินไม่ได้เหรอครับ
เอาล่ะถ้ากล้าวอยากรู้ก็ไปอ่านวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ดูสิ
ได้ครับคุณตา
นี่ก็เย็นมากแล้วเรากลับบ้านไปกินข้าวกันดีกว่า
หลังจากที่เด็กๆนะคะดูวิดีโอเสร็จแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าที่ 21 ถึงหน้าที่ 29 ค่ะ หลังจากที่นักเรียนศึกษาวิดีโอแล้วก็อ่าน เพิ่มเติมเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ ทักษะภาษา หน้าที่ 21 ถึงหน้าที่ 22 ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ค่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติม จากอินเทอร์เน็ต จากหนังสือเรียนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ